เขาจะคิดว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะมันคุ้มค่ากับเขาไหม
อืม
คือมองความคุ้มค่ามากขึ้น
อืม
เปลี่ยนแปลงจริง ๆ ที่เราต้องปรับจริง ๆคือ
ครับ
เขาจะใช้เงินแบบ อ่า คือเขามีเงิน มี มีเงินที่จะจ่าย แต่ว่าเขาจะคิดว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะมันคุ้มค่ากับเขาไหม
อืม
คือมองความคุ้มค่ามากขึ้น
อืม อืมอืม
มองประโยชน์มากขึ้น อย่างเช่นเมนูอาหาร
ครับ
อย่างสมมุติเราทานเล่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนเราอาจจะซื้อ
ครับ
ซื้อง่ายขายคล่องเลย
อ่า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 
จ่ายแบงค์ร้อยจ่ายแบงค์ห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นปกติแต่พอเวลาที่เกิดวิกฤตของไวรัสเนี้ย
ครับ ครับครับครับ
คือคนก็จะคิดมากขึ้นว่าการซื้ออาหารชนิดนี้ที่กินเล่น
อืม อืม
ๆ เนี่ย มัน
อืม
มันคุ้มค่าไหม มันอิ่มไหม
ครับ
ทีนี้ยูก็เลยปรับตัวว่า อย่างบางครั้งเนี่ยค่ะ สลัดของเราเนี่ยอาจจะกินแค่พออิ่ม
ครับ
หรือว่ากินแค่แบบทานเล่น
อืม
เราอาจจะเพิ่มชุดเมนู อย่างที่ยูเปลี่ยนแปลงเมนู ก็คือเพิ่มชุดเบนโตะขึ้นมา
ครับ